สิ่งดีสิ่งงามให้สู่จิตสู่ใจของพี่น้องบ้านไกลเสนียดและบ้านไกลเลื่อนเคียงณโอกาสบัดนี้เราลูกหลาน ธัมมัสสวนกาโล อายัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมปทันตา ขอท่านทั้งหลาย ได้โปรดกล่าวตามข้าพระพุทธเจ้าด้วยสัจจะเคารพเพื่อความเป็นสิริมงคลยิ่ง ในจิตในใจสืบนอต่อไป ขอท่านทั้งหลาย ได้ตั้งใจอันดีอันงามเพื่อประสานคุณงามความดี ในคราวครั้งนี้โดยทุกประการ ตั้งนะโมพร้อมกันสามจบดังๆกันน้อย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานัง
ธัมมังอาราธนานัง
สังฆังอาราธนานัง
สังฆังอาราธนานัง
พุทธังปสิทธิเม
พุทธังปสิทธิเม
ธัมมังปสิทธิเม
ธัมมังปสิทธิเม
สังฆังปสิทธิเม
สังฆังปสิทธิเม
พุทธังทิคุณังอนันตัง
พุทธัง
ธัมมังทิคุณังอนันตัง
ธัมมังทิคุณังอนันตัง
สังฆังทิคุณังอนันตัง
สังฆังทิคุณังอนันตัง
อาจาริยะ
อาจาริยะ
ทิคุณัง
ทิคุณัง
อนันตัง
อนันตัง
กัมมัฏฐานัง
กัมมัฏฐานัง
ทิคุณัง
ทิคุณัง
อนันตัง
อนันตัง
พุทธัง
พุทธัง
พุทธสัพปปาปัง
พุทธสัพพปาปัง
วินาศสันติ
วินาศสันติ
ธัมมัง ธัมมสัพปปาปัง วินาศสันติ สังฆัง สังฆสัพปปาปัง วินาศสันติ พุทโธ สัพพยุตยาโน มัคคลาโถ อิเจตรณตยัง อานุภาเวนะ สทาโสถีภวันตุเม สาธุสาธุ มือข้าพเจ้าสิบนิ้ว ยกขึ้นเหนือคิ้ว ต่างธูปและเทียนทอง ดวงเนตรทั้งสองข้าง อันเรืองฉาย ขอนอบน้อมถวาย เป็นประทีปแก้ว ทั้งซ้ายขวา กายสังขาร ขอนอบน้อมถวาย เป็นเครื่องสักการะบูชา พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธรรมบูชา มหาปัญญาโย สังฆบูชา มหาโภควโห ติโลกนาถัง อภิปูชยามะ อนันตพุทโธ อนันตธัมโม อนันตสังโฆ อนันตปัจเจก อนันตโพธิสัตโต อนันตโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ดประการ องค์แห่งการตรัสรู้ธรรม สัพพัง อัปปราทัง ขมัทเมพันเต อุกาสะ ทวารตเย นะกตัง สัพพัง อัปปราทัง
เน็ตไม่ดี
ขมัทเมพันเต
ถ่ายคลิปแล้วก็จะไปลงไม่ไหว
อุกาสะ
ต้องทำใจเน็ตไม่ดี
ขมามิพันเต
เดี๋ยวนี้ขึ้น
กายกรรมสาม
ไปดูเลย
วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมอันหนึ่งอันใด ที่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ได้เคยสบประมาท ได้เคยพลาดพลั้ง ได้เคยล่วงเกิน ต่อคุณพระรัตนตรัย อันมีองค์สมเด็จ พระจอมไตรโลกนาถ ผู้พิชิตมาร ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พระพุทธจักรพรรดิ พระพุทธสิกขี ทศพลยานที่หนึ่ง สมเด็จพ่อองค์ปฐม บรมครู แห่งต้นพุทธวงศ์ เป็นต้นมา องค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์ ทุกพุทธันดร ตลอดกาลสมัย ที่เคยล่วงเกิน ต่อพระ หมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ วาทธรรม แห่งสัพพัญญุตญาณ แห่งองค์สมเด็จ พระผู้มีพระภาค ทุกองค์ ได้ล่วงเกิน ต่อพระอรหันตนาสพ อริยสงฆ์ สงฆ์ สาวกของผู้มีพระภาคเจ้า ทุกพระองค์ ได้ เกิน พระ เอกพระเจ้า พระโพธิสัตว์เจ้า พระมหาโพธิสัตว์ ทุกๆพระองค์ ผู้ทรงคุณเบื้องสูง หน่อเนื้อบรมพุทธางกูล
รักความดีทั้งหลาย
ทุกพระองค์ ได้ล่วงเกิน
ได้เคยล่วงเกิน
ต่อพระบรมสารีริกธาตุ
ต่อคุณบิดามารดา
พระปัจเจกธาตุ พระอรหันตธาตุ พระวัชรธาตุ นวโลกุตตรธรรม แก้วเก้า สามประการ ไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณ ได้ล่วงเกิน ต่อวัดวาอาราม พุทธสถาน อันเป็นมงคล ทุกแห่งหน ทุกเขตแคว้น ทั่วแดนจักรวาล ได้เคยล่วงเกิน ต่อรอยพระพุทธบาท รอยพระพุทธหัตถ์ เครื่องหมายลัญญากร ที่เนื่องด้วยองค์คุณเบื้องสูง ทุกๆพระองค์ ได้ล่วงเกิน ต่อหลวงพ่อทองสำริด ภูมิบ้านภูมิเมือง ปู่ตาย่ายาย ผู้มอบถวายแผ่นดิน ตลอดตราบเท่าจนสิ้น ผู้เสียสละ เลือดเนื้อ รักษาแผ่นดิน ให้ลูกให้หลาน เพื่อประสาน คุณงามความดีสืบไป ได้ล่วงเกิน ต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ตลอดผู้เร่งรัดความดีทั้งหลาย ได้เผลอล่วงเกิน ต่อคุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพไทยเทวา สุริยันจันทรา ดินน้ำลมไฟ อากาศธาตุ วิญญาณธาตุ ตลอดทุกสรรพสิ่ง รวมไปถึง กรรมนายทั้งหลาย ด้วยกาย ด้วยวาจา และด้วยใจ หากมีสิ่งใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ล่วงเกิน เจตนาดี ไม่เจตนาก็ดี ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี เมื่อตั้งแต่น้อย ร้อยชาติ ชาติ หมื่นชาติ แสนชาติ อสงไขยกับกัน จวบจนถึงปัจจุบัน ขณะนี้ หากมีสิ่งใด ได้ก้าว พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอโอกาส อันเป็นมงคล นำนี้ ในการใด ที่ดี พูดดี กระทำดี ในการนั้น ชื่อว่า มงคลดี ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมใช้ โอกาส อันเป็นมงคลนี้ ขอนอบน้อม ด้วยกาย ด้วยวาจา และด้วยใจ กับพร้อมทั้ง ต้นทุน บุญกุศล ทั้งหมดทั้งมวล ที่ได้เคย น้อมนำ กระทำมา พร้อมเครื่องสักการะบูชา อันมีบายสี ข้าวสุกขนมสด ผลไม้ต่างๆดอกไม้ธูปเทียน พร้อมเครื่องบรรณาการทั้งหลาย ที่ได้ตระเตรียมมา เราลูกเหล่าหลาน ขอโอกาสน้อมใช้ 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 เป็นเครื่องสักการะบูชา และขอขมา ลาซึ่งโทษ โดยทุกประการ ขอคุณพระรัตนตรัย เทพไทยเทวา องค์คุณเบื้องสูง ขอท่านทรงได้โปรด ยกโทษโอนโทษ งดโทษ และเมตตา อโหสิกรรม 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 ให้แก่ข้าพระพุทธเจ้า ทั้งหลายด้วยเถิด อาก้มลงไปต่ำๆโอกาสะ ขมามิพันเต โอกาสะ ขมามิพันเต โอกาสะ ขมามิพันเต อาขึ้นมา อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา พระภุมมเทวา ขมามิหัง อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา พระภุมมเทวา ขมามิหัง อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา พระภุมมเทวา ขมามิหัง สวดอิติปิโสพร้อมกันดังๆหนึ่งรอบครับ อิติปิโสภะคะวา วิชาจรณะสัมปัน สุขโตโลกวิทูอนุต ตัมมสารถิ ตาเทวมนุสานัง โตภะคะวาติสวากขาโต ตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก อิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัต ตังเวทิตาโพวิน ทิติสุปฏิปันโนภะคะวะโต วะกสังโฆ อุสุปฏิปัน ภะคะวะโตสาวกสัง ยายปฏิปันโนภะคะวะโต วากสังโฆ สามีจิปฏิปัน ภะคะวะโตสาวกสัง ยะทิทังจัตตาริปุริสา คานิอัตถะปุริสะ ภะลา ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อา หุ โย ธา ไอ อัม พิ การณิโย อนุต ปุญญาเขตังโลกัสสะ อ่ะบัดนี้ก็พากัน ผู้ใดพ่อเขาไปได้เขาไปอ้อมๆโต๊ะบวงสรวงไปผู้ใดพ่อไปได้ไปได้สู่คน แล้วก็ต่อๆกันจะได้กล่าวคำถวาย เออเด้อคุกเข่าต่อหน้านี่ก็ได้ โอ้ยตอนนี้นี่ขาไปญี่ปุ่นแล้วเด้อพ่อพาม ตอนนี้ขาจังหมดแล้ว เออขาไปญี่ปุ่นหมด อืมอ่ะนั่งนั่งลงนั่งลงเออคุกเข่าถวายเครื่องสักการะดอกไม้โปรยอยู่ใส่น้อ ดอกไม้โปรยผู้ใดเอามาแน่ เออเออดอกไม้ดอกไม้โปรย มีไหมเอาแต่นั้นโปรยเลยใช่ไหมเออเอาดาวเรืองถือไว้คนละพวงอยู่ใกล้ๆอ่าดอกไม้ที่อยู่ตรงนี้อ่าใครก็เป็นตัวแทนอานิสงส์เช่นเดียวกัน เอออ่าเด้อเด้อถือไว้เด้อ อ่าถือไว้เด้อ ได้ได้ครับได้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 เหมือนกับมีดอกไม้เออถือไว้น้ำเด้อเจ้าก็เตรียมอ่าเตรียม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 โอเค อ่ะยับเข้ามาอีกก็ได้ ผู้ใดไปได้มาได้มาบ่ได้มาบ่ได้ก็ตามแต่ เออเอาตั้งใจเนาะ
ได้หมดได้หมดได้หมด
อ่าเว้าตามกันหน่อยเด้อ
ยืนเอาเลย
เราลูกเราหลานทั้งหลาย ขอโอกาสถวาย เครื่องสักการะบูชา อันมีบายศรี ดอกไม้ธูปเทียน ข้าวสุกขนมสด บรรณาการทั้งหลาย ที่ได้จัดเตรียมถวาย ทุกๆประการ ขอน้อมประสาน คุณงามความดี กับพระภูมิเจ้าที่ ปู่ตาย่ายาย เทพไทยเทวา ทุกๆพระองค์ ผู้ทรงคุณเบื้องสูง ทุกๆพระองค์ พญาคชสาร ทุกๆพระองค์ ปู่พญานาค ทุกๆตระกูล เหล่าลูกหลานทั้งหลาย ขอนอบน้อมถวาย อ่าซึ่งศาลที่อยู่อาศัย น้อมถวาย ให้ท่านเป็นที่พำนัก ขอท่านทั้งหลาย ได้โปรดเมตตา อำนวยอวยชัย ให้ลูกให้หลาน ได้อยู่ดีกินดี มั่งมีสีสุข ให้ร่ำรวยเงินทอง ให้มีสติ ให้มีสัมปชัญญะ รักษากาย รักษาวาจา รักษาใจ อยู่ทุกเมื่อด้วยเถิด หากแม้นว่ามี สิ่งหนึ่งประการใด กระทำการ ขาดตกบกพร่อง ต่อพระภูมิเจ้าที่ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ขอท่านทั้งหลาย ได้โปรดยกโทษอโหสิกรรม อโหสิกรรม อโหสิกรรม ให้แก่ลูกแก่หลาน ด้วยเถิด สาธุสาธุสาธุอ้าวหลังจากที่จะแย่งโตกระเตรียมป่วยเด้อชยันโต โพธิยามู สากยานัง ทิวัฒโนเอวังตวังชโยโหหิชยา ชยมังคะเรอาจาราจิตปัน เจสีเทปะไตโกไก สิเทเกสาปะพุทธา อาคาปะโตปโมตติสุนาคาตังสุมัง สุปาภาตังสุโหติตังสุตัง สุโม โตจะเจเย รัมมจาริสุปทาทินังกายกรรมังวาจากัง ปทาทินังปทาทินังมโนกัมมังปณิเต ปทากินาปทากินานิกัตตวานารพันตเต ปทากิ เน เอานั่งลงมานี่นั่งลงพ่อก่อนพ่อก่อน อ้าวนั่ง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  อ้าวหันหน้าไปทางตะวันออก เตรียมตัวเด้อเอาถ่ายรูปเก็บไว้อาจารย์นิมนต์กันหน่อย มาสุภูสุคนของมาพี่น้องบ้านไกเสนียด หันหน้าไปทางพ้นมานี่เอากลับหลังหัน เออบริแต่งตัวสวยนี่เขาก็ให้ถ่ายรูปเด้อเอานั่ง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 เก็บภาพเอาไว้ อันนี้ก็ถวายให้ปูตายายายถวายหมดทุกหม่อง เพิ่งสร้างเพิ่งมาเพิ่งปูพญานาคอ้าวมานั่ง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 อ้าวมาหลังมาแม่หลังมา เอออาจารย์ยืนอยู่หันหลัง เออเดี๋ยวห่มผ้าจุ่มๆไปหน่อย เตรียมโต๊ะเตรียมโต๊ะ เก็บภาพเอาไว้เด้อเดียวเด้เอาถือไว้ก็ได้จะคอยจะคอยถวายก็ได้ถ้าถือไว้ถ่ายรูปก่อน เออโอ้ยส่งพี่ลีล่าเลยไหมเออเอาเตรียมตัวเด้อ
แล้วเฮ็ดแล้วกันมั้บ่
มาเด้อพี่น้อง
เออแล้วซะเดียว
เป็นจะไหนจังมามา มาตัว ถ่ายรูปเก็บไว้ เออเตรียมตัวเด้อ เอาข้างหลังกันลุกๆก็ได้ครับข้างหลังลุกๆก็ได้ครับข้างหลังลุกๆเออผมอยู่ข้างหลังแค่ไหนเอาแค่นั้นครับ ช่างครับ โอ้สั่งกระดาษมันงามเนาะเอาเตรียมตัว เอาเอาเตรียมตัวครับอ่ามองกล้องครับ ยิงแก้วครับยิงแก้วทีนี้ครับเอายิงหนึ่ง เอายิงสอง ยิงสาม เอายิ้มหวานๆครับ เอาสาม สี่ แชะ สามสี่ เอา mini heart หน่อย mini heart mini heart หน่อย ยุ้มยุ้มนิ้วเจ้าของยุ้มนิ้วเจ้าของ แล้วโอ้โห mini heart ผู้เฒ่าเฮ็ดแบบนี้แม่เออ สวยๆเอาไว้เถอะเออแล้วโอ้โห mini heart โอ้ย อ่าหนึ่งสองสามแชะเอาท้ายรูปโป้วันนี้ท้ายรูปโป้ ท้ายรูปโป้ครับยกนิ้วเจ้าของครับ เนี่ยท้ายรูป <laughs> ท้ายรูปโป้ได้อ้าวอ้าวเอาพนมมือก่อนก่อนพนมมือก่อนเออหนึ่งสองสามอ่ะแล้วเหรอเนาะ เอาพนมมือค้างไว้ก่อน เอาโอเคครับอ่าพนมมือครับพนมมือ หนึ่ง เรียบร้อยแล้ว แหม เราประมาณสองหมื่นเลย สามร้อยหน่อย พอละสา สาธุสาธุ มือนี้ผู้ใดล่ำสุคน ได้ยินบ่บ่ได้ใส่
เจ้าภาพค่ะขอเชิญเจ้าภาพ
มีเลขยังแน่นี่
เจ้าภาพ
สองห้าสามเจ็ดสี่
คุณเลยค่ะคุณเลย
มันหมานมันหมานมันหมานเด้อ
ขอเชิญเจ้า
ที่สิบ
ภาพคู่กันค่ะ
สาธุเรา นางสาวนันทภาโมคำพร้อมด้วยนางรำทุกคนทุกท่านขอเป็นตัวแทนถวายผ้ารำบำบวงสรวงแด่ปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอมนต์มหาบารมีนี้จงเป็นมหามงคล ดลบันดาลให้เจ้าภาพทุกทุกท่านพร้อมกาย ลูกหลานชาวไกลเสนี
ทางทิศทาง
คนประสบแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงทำค้าขายเจริญงอกงามกำไรมั่งมี
มันไปทาง
การและบารมีด้วยเถิด เปิดเพลงที่เลยค่ะ เอาไปตั้งอะไรค่ะเอาไปตั้งก่อน